มากันที่อีกหนึ่งบ้านคุณผู้ชมค่ะมหากาพย์จริงๆ
โอ้
บ้านนี้มีเรื่องราวอัปเดตทุกวันนะคะ โดยเฉพาะคู่แม่ลูกนี้ค่ะ คุณกานต์วิภากรแล้วก็น้องเสือเศรษฐการนั่นเองลูกชายคนโต คือก่อนหน้านี้วันบันเทิงอ่ะได้มีการสัมภาษณ์พิเศษกับกานต์ไปแล้ว ที่ก็ยอมรับว่าเธอเนี่ยเลี้ยงลูกผิดเอง แล้วก็ยืนยันว่าอยากให้น้องเสือเป็นคนพาแม่เนี่ยไปตรวจสุขภาพจิต แต่พอนัดวันแล้วเนี่ยก็คือ หก มกราคมที่ผ่านมา น้องเสือเนี่ยไม่มาแล้วคุณหมอเองก็ไม่ว่างตอนนั้นก็เลยมีการยกเลิกกันไป
ฮะ ใช่ครับแต่ว่าเหมือนเรื่องมันจะใกล้จบแล้วนะครับแต่มันกลับไม่จบครับเพราะว่าอยู่ดีๆครับน้องเสือครับก็ได้ออกมาโพสต์ครับนะต่อกับคุณแม่เนี่ยแหละครับผ่านโซเชียลแบบร่ายยาวกันเลยทีเดียวประเด็นของน้องเสือชี้แจงนะฮะหลักๆเลยก็คือการพาคุณแม่ไปพบจิตแพทย์นะครับใจความของน้องเสือก็คือน้องเสืออยากเลือกโรงพยาบาลเองไม่อยากใช้โรงพยาบาลเอกชนที่แม่เนี่ยเลือกเอาไว้เพราะว่าเสือเชื่อว่าคุณหมอที่โรงพยาบาลที่ตนเลือกมีความชำนาญกว่าจึงมองว่ามันน่าจะดีกว่าแล้วก็เหมาะสมที่สุดกับคุณแม่นะครับสาเหตุที่เสือมั่นใจว่าแม่เนี่ยมีอาการป่วยคือวันที่มีปัญหาการจนทำให้น้องเสือต้องออกจากบ้านนะครับเป็นวันที่เขาสัมผัสได้ว่าแม่เนี่ยมีภาวะอารมณ์ที่ไม่ปกติครับอยู่บ้านแล้วจะไม่ปลอดภัยนะครับซึ่งพี่การบอกว่านั่นนั่นคือครั้งแรกเลยนะครับที่เขาเนี่ยทะเลาะกับลูกน้องเสือเนี่ยตั้งแต่เป็นแม่ลูกกันมาไม่เคยทะเลาะกันมาก่อนเลยพี่การเองก็ยอมรับนะครับว่าใช้คำที่มันไม่ค่อยดีนะแต่ก็ไม่คิดว่าการดุด่าครั้งเดียวเนี่ยจะทำให้ลูกหนีออกจากบ้าน
อืม อืมแล้วอีกหนึ่งสิ่งนะคะจากโพสต์ของเสือเนี่ยก็คือเสือไม่อยากให้เรื่องภายในครอบครัวเป็นเรื่องสาธารณะแต่แม่เนี่ยเป็นฝ่ายที่ออกมาโพสต์ให้คนอื่นๆได้รับรู้อยู่ตลอดเวลานี่เป็นข้อความจากน้องเสือ
ครับ
ซึ่งหลังจากที่เสือโพสต์ไปเนี่ยคุณผู้ชมทางคุณกานต์วิภากรเนี่ยก็ออกมาโพสต์กลับทันทีนะคะโดยนำข้อความที่เสือโพสต์เนี่ยแล้วก็ตอบกลับมาขออนุญาตนะมันมีถ้อยคำที่รุนแรงจนเราแบบไม่สามารถอ่านออกอากาศได้อะสรุปเป็นประเด็นให้ฟังสั้นๆก็แล้วกันประเด็นแรกก็คือเรื่องที่ไม่อยากให้เรื่องของครอบครัวเป็นเรื่องสาธารณะแต่เสือกลับร้องกับศาลสั่งห้ามแม่แล้วก็สั่งให้แม่ตรวจสุขภาพจิต
จึ้งเลยแค่ข้อแรกก็จึ้งเลย
เออ ค่ะ
นะครับโอ้โหหนักเลยครับข้อที่สองครับพี่การเชื่อว่านะครับเสือเนี่ยไม่ได้พิมพ์ข้อความนี้เองครับเพราะว่าภาษาไทยของน้องเสือเนี่ยไม่แข็งแรงเนื่องจากน้องเสือเนี่ยไปเรียนที่อังกฤษ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะเชื่อว่าน่าจะมีคนอื่นเนี่ยพิมพ์ข้อความให้นะครับส่วนเรื่องโรงพยาบาลที่เสือเนี่ยเลือกนะครับพี่การบอกบอกว่านะออกมาโต้ว่าไม่ใช่โรงพยาบาลที่ดีที่สุดเพราะว่าตอนที่รักษาพี่เสกครับก็ต้องย้ายโรงพยาบาลถึงจะรักษาพี่เสกหาย
อืมแล้วคุณการยังบอกอีกนะคะว่าต่อจากนี้ที่เคยบอกว่าให้ลูกเนี่ยได้ทุกอย่างเลยจะฟ้องยึดคืนทุกอย่างโดยใช้พรบครอบครัวพร้อมกับใช้คำว่าเนรคุณช่วยไม่ได้ถ้าลูกจะโง่ขนาดนี้นี่โพสต์อย่างนี้เลย
ครับผม นะฮะพี่
ต่อมานะคะคุณการบอกว่าได้มีการเขียนข้อความอีกว่าลูกเทวดาเห็นกงจักรเป็นดอกบัวบัวใต้ตมที่ให้พวกโรคจิตจูงจมูกเจริญละตามสบาย
โอ้หนัก อือหือ
โอ้โห
นะฮะก็ยังไม่รู้ครับว่าประเด็นครอบครัวศุขพิมายครับจะจบลงที่ตรงไหนนะฮะแต่แน่นอนครับ ครั้งนี้ผมว่าเจ็บทุกฝ่าย
ค่ะ
นะครับ แล้วสิ่งที่พี่กานต์พูดก็ถูกเองนะฮะน้องเสือบอกบอกว่าไม่อยากให้เรื่องของครอบครัวเป็นเรื่องสาธารณะแต่ว่าน้องเสือก็ให้มันเป็นข่าวขึ้นมาแม้กระทั่งทุกวันนี้ทั้งน้องเสือแล้วก็พี่กานต์ก็ยังคุยกันผ่านโซเชียล
ค่ะ
นะครับมันก็เลยเป็นประเด็นจริงๆแล้วก็อยากจะให้ลองโทรศัพท์คุยกันหรือไปคุยกันที่บ้านเนาะ
เออ
มันน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดเพราะว่าดูจากในประเด็นโซเชียลแล้วเนี่ยผมว่า
ค่ะ
เดือดเจ็บทุกฝ่ายจริงๆเพราะว่าก็มีทั้งฝ่ายที่ต่อว่าพี่กานต์มีทั้งฝ่ายที่ต่อว่าน้องเสือ
อืม ค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ
ใช่แล้วค่ะ